เอาเอาไม้
โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา แหล่งศึกษาวิทยาธรรมนำสมัย ในพระนามทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าไทย ตั้งสัตย์ไว้จะยึดมั่นกตัญญู จะพากเพียรเรียนขยันหมั่นศึกษา เพื่อพัฒนาความฝันอันเลิศหรู มีมานะอดทนเชื่อฟังครู ใฝ่ รวมพลังสร้างชาติไทย เลื่องลือไกลไว้ศักดิ์ศรีที่ดีงาม
เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมา ประธานในพิธีถวายราชสดุดีและถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการครู บุคลากรนักเรียนที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน บรรดาข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียน ผู้มาอยู่ณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตมุ่งมั่นที่จะสนองคุณแผ่นดินอย่างเต็มความสามารถ มีความปิติปราโมทย์พร้อมเพรียงที่จะแสดงกตเวทิคุณ ถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการครู ที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานไว้ทุกๆโอกาส โดยเฉพาะพระราชปณิธานที่ทรงมุ่งบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ สะท้อนแนวพระราชดำริ แนวปฏิบัติอันประดุจดวงชวาลาแล้ว ก็ย่อมก็ย่อมบังเกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองอย่างใหญ่หลวง พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้ เป็นเกียรติภูมิของแผ่นดิน เปิดมา
คำกล่าวสดุดีเฉลิมพระชนมพระเกียรติและถวายสัตย์ปฏิญาณ พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการครู บุคลากร นักเรียน และเป็นพลังของแผ่นดิน ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญเลิศพ่วงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย นครราชสีมา ในนามของข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียน ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการครู บุคลากร นักเรียนที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ วันที่ห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ อายันตุโพนโต เทวสังคายโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทราธิราช สักเพกาเม ซึ่งสถิตทิพยพิมานมาศ เมืองสวรรค์ ชั้นชกามาพจร อีกทั้งเทพเจ้า อันมีมเหสวนศักดาเดช ซึ่งประทับอยู่เขตแคว้น เขาไกรลาศ อันตริเข วิมาเน อีกทั้งอากาศพิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิ ทั้งท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปัก ท้าวกุเวรุราช อีกทั้งเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงอิทธิอำนาจ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง ผู้เรืองฤทธิ์ เทพเจ้าอันสิงสถิตทุกประเทศ เขตแคว้นแสนโกฏจักรวาล ทวีปน้อยใหญ่ ไตรโลกธาตุ จงตั้งทิพยโสต สวนาการ สดับฟังประกาศของข้าพเจ้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากคณะครู บุคลากร และนักเรียน ที่ได้มาประชุมพร้อมกัน ในมหามงคลเขตสถานที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัสถวายถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ขอทรงเจริญยิ่งยืนนาน โลคาพาธประหลาดร้างห่างไกล พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สมบัติ เป็นมิ่งขวัญล่มฉัตร ปกเกล้า เหล่าประสบนิกร ตลอดจิรกาล
จากฟากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นลอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย เหล่าประชาคารวะ